ขอโทษนะครับพ่อ ที่เราไปฟังพ่อพูดเมื่อกี้นี้ ขอโทษครับพ่อ ขอโทษ
พ่อเข้าใจความรู้สึกของโน่นะลูก ว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง พ่อก็ต้องขอโทษ โอโน่เหมือนกันนะลูก ที่พ่อปิดบังเรื่องราวทั้งหมด
ขอบคุณนะครับพ่อ ที่ทำให้โนโตได้ขนาดนี้
พ่อขอบใจนะลูก ที่เข้าใจพ่อ
พ่อ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ถ้าผมเป็นอาพีอ่ะผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่
เหมือนพ่อเลยเนาะ ไม่เคยบอกความจริงผมสักที ว่าทำไมถึงเลิกกับแม่
เฟิร์ส พ่อไม่เคยโกหกอะไรเฟิร์สเลยนะ
ขอบคุณนะครับนะแคท
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะอูโน่หลาน
โอ้ยอย่าแคทเอ้ย
จริงๆแล้ว พ่อกับนาแคทนี่ก็ดูเหมาะสมกันดีนะครับ สนใจมาเป็นแม่โน่ไหมครับนาแคท
ดูมัน จัดให้พ่อมันอีกแล้ว
แค่ต่างมุมเราก็ยุ่งยุ่งจะตายละ
ยิ่งต่างรุ่นมันก็วุ่นคูณสองอะ
เด็กสมัยนี้เขาโตไวตามไม่ทันละ
โลกมันหมุนเร็วจนหัวเรามันดูโบราณน่ะ
ก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ก็รู้ชีวิตไม่ง่าย
ถึงแม้ว่ามันจะยาก
แต่เราก็ผ่านมาได้
เดินตามผู้ใหญ่ดีกว่า ก็น่าจะปลอดภัย
ยังต่างกันมากไปหน่อยก็ค่อยๆปรับกันไป
อาจแตกต่างไปดูไม่เห็นมีอะไรที่เข้ากัน แต่ความผูกพันก็ทำให้